ไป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  let's go let's go
ก็เลยก็เอากองขึ้นมากองขึ้นมา
ไปกลางเหรอ
อุ้ยเจอเกาะโซ่หูดาบทองหูหูกางเกงหูไม้สติ๊กหู
แต่ไม่ได้สักอันใช่ไหม
ได้
อะไรอ มิกขอดาบทองได้ไหม
อ่ะอยู่ไหน
ขอดาบ เอออยู่กับเพื่อนไปก่อนเดี๋ยวตายนะระวังตายนะพี่ไม่มีอาวุธเลย
พี่กายอยู่ไหนเนี่ย
เอออยู่กลางกับเพื่อนไปเถอะตามเพื่อนไปอยู่อยู่ไหนมิกอยู่กลางมันเนี่ย
พี่กายอยู่กลางเหรอ
เปล่า
อ้าว พี่กายอยู่เหนือป่าพื้นเหรอ
มิกขึ้นต้นไม้มาดิ
เฮ้ยสีแดงไปอะ
ป่าเหรอไม่มีแดงอยู่ใกล้ๆเลยโอแบตจะหมด
พี่กายอยู่ไหนต้นไม้
จ้า พี่มาแล้วจ้า
อ๋อนู่นไง
ก็แล้วนะ
พี่กายเห็นคนไหมเห็นชื่อคนป่ะ
ขยับมาใกล้ๆเออขึ้นมาขึ้นมา
เห็นหนูไหมน่ะ
มีขึ้นต้นไม้อยู่ใช่ไหม
เออ
โอเค
ไหนพี่กาย
เห็นไหมนะ กระโดดไปจาพนมอยู่เนี่ย เห็นไหม
เห็นเห็นแล้วมันจะข้ามไปยังไงเนี่ย
เออ มันก็กระโดดนะดิ น้องก็
เฮ้ยเหี้ยสีอื่นอะไรมา
สีอะไรอยู่กลางวะมิกดูดิ
อืม
สีอูหัวอยู่กลาง
อืม
สีอะไรอยู่กลาง
สี อู้
สีเราจะหมดแล้ว
วีพีไม่โหดนะตัวเนี้ย
ตายเหรอ
แม่งแม่งฟาดแม่งสี่ห้าคนอะ
<laughs> สีอะไร
สีอะไรสีแดงแม่งก็ล่อฟาดควันขโมงอะ
เอ็ม วี วี ไอ พี หรือ เอ็ม ไอ หรือ เอ็ม วี พี ถ้า เอ็ม วี พี อะแม่งโคตรโหดอะขนาดของแม่งกากกว่าพี่แม่งฆ่าพี่สบายเลยอะโคตรโหดอะ เอ็ม วี พี อะ
หนูนี่ใส่เกาะก่อน ใส่เกาะรออะหนูอะ
มิกไปใครคุมกลางมามิก
ไหนพี่กายอยู่ไหน
อยู่บนต้นไม้เนี่ย จะไปหามิกก็เนี่ย
มันจะมีเพื่อนตัวเขียวๆอยู่คนหนึ่งเห็นป่ะ
เออมิกพี่ลงไปข้างล่างนะ
ไปกลาง
อยู่กลางพี่มิกไม่ต้องให้ของพี่นะ พี่มีดาบทองแล้ว
หนูก็มีแล้ว
มิกหมั่นไส้ใครมั่ง
พี่กายอยู่ไหนอะ
สีตัวเองอะเฮ้ยมิกพี่อยากได้ดาบทองว่ะ
เฮ้ยดาบหิน
เอ้ยดาบเล็ก
เอ้ยไม่ใช่ดาบเหล็กเอออยู่ตรงเนี้ย
พี่อยากฆ่ามันนะ
ใครมันฆ่าวะ
ฆ่าอะไร
โอ้โห
ขอดาบไฟเยสได้ดาบไฟ
โอ้โหโอ้โห เอาดาบเอาดาบเอาดาบ ทำไมมันลอกควันขโมงอะไรวะ
พี่น้ำเงินมาว่ะ
เรียกง่ายๆน้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเอาไว้ครับน้ำเงินหนีสิครับรออะไรจังหวะนี้ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
<laughs> ขอของหน่อยเพื่อน
มันเป็น
ขอของขอของ
ไอ้เอาลงเป็นลงไฟ
เอามาเอามา <laughs> มันตายแล้วมิกมันตายแล้วพี่ได้ของแล้ว
พี่กายหนูไม่มีลาพีส
เออแล้วของมึง
โอ้ยกูฆ่าตัวตายแม่งเลย
อัปปีไปชีวิต
เล่นแล้วก็โคตรหัวร้อนเลย
หัวร้อนไงวะ มันนะ
โอ้อยากได้กระดอกนู
มิกมีธนูเหรอ พี่ฆ่าเพื่อนไปคนหนึ่งอะไอไอไอคอนที่มันมีของดีๆอะ แม่ง แม่งตีพี่กลับแต่มันไม่รู้ว่าพี่มีดาบไฟแม่งตีไม่ได้ รู้สึกเองโคตรชั่วเลย มิกพี่ชั่วไหม มิกพี่ชั่วไหม ฮะ
ชัวร์พี่กายอยู่ไหน
มึงกูชั่วใช่ไหมมึงมาหากู จากไฟตีมึงอะ
อยู่ไหน
มาดิมากูชั่วใช่ไหมกูชั่วใช่ไหมกูชั่วใช่ไหม อ่าไม่ใช่มึงเหรอ อ้าวพี่ขอโทษเฮ้ยขอโทษไม่ใช่มิกดีกว่ามิกคนไหนอะ
พี่หาย
เออ sorry sorry เพื่อนขอโทษ แม่งกูฆ่าเพื่อนคนเดียวกูฆ่าเพื่อนไปคนนึงละ โคตรรู้สึกตัวเองโคตรเร็ว มิกบอกเพิ่งรู้เหรอ
หนูเนียนว่ะ ขนาดเหมือนหนูเห็นพี่กายนะ
กูเห็นชื่อมึงแล้วแต่กูไม่อยากไปอยู่บนต้นไม้อะ ถ้าอยู่อะ
ไม่ได้อยู่นะ
ถ้ากูเจอกูฆ่าเปล่า
เอาเลย
เอาไงครับน้ำเงินครับจังหวะนี้ครับน้ำเงินเห็นผมครับน้ำเงินหนีตายรอเลย เพื่อนมึงอยู่ไหน โอ้ยสีเราแม่งมีเยอะไปว่ะ สีเราแม่งรู้สึกรังแกสีคนอื่นเนาะว่ามันมิก
อืม
ฆ่าเพื่อนให้หมดเลยดีกว่า ให้เหลือแค่พวกเราแล้ว เออ สตีฟสตีฟ มึงอยากตายใช่ไหม
หนูกำลังซุกอยู่เฮ้ยเขียวฝั่งใครสองคนอุ้ยเดี๋ยวมันมาฟาด
บายบายพวกเฮ้ยมีอีกคนนึงว่ะ ใครกำลังขึ้นต้นไม้วะเนี่ย มีกะ
ไหน
กำลังขึ้นน่ะต้นใหญ่อะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ย แหมมาย่อ
เฮ้ยมิกมันมันแอบพี่พี่อยากตีมัน
เนี่ย เอ้า
ฆ่าเพื่อนว่ะ
เราจะไหม้ไปด้วยกันพี่กาย
อ้าวมิกอ้าว
โดนเนี่ย
อ้าวมิกเหรอ
เออ
ไม่บอกพี่จะได้ไหมฆ่า มึงไม่บอกกู
คือบอกหนูกับมันอยู่ข้างบนนะ
พี่กูบอก
ฟาดโบ
มิกไม่ได้บอกว่าหนูกับมัน
ไม่เลย
มิกบอกว่ามันอยู่ข้างบน
แห่กำลังจะวิ่งไป ฟิตเอาให้พี่กายกับหนูตายไปด้วย นี่ก็ช่างหนีจริงเลย
ไอ้สัส
เฮ้ยหนีเร็วนะมึง
ไอ้เหี้ย
หนีแต่ซอกต้นไม้นะมึง
แม่งหนีเร็วว่ะจุกมาเตอร์ไอ้สัส เอาไงอะ เอาไงอะ Juke Master ครับ Juke Master ครับ
เรา ต้องไปแอบมันแล้วคิดว่าเราไม่ตามมันหันไปดักมันเดินหน้าดีไ อ้เหี้ย
Juke Master เหรอกูชอบเล่น
มึงตายเลย
Dead by Daylight เว้ย โอ้โหไอสัตว์แม่งเล่น Dead by Daylight แน่นอนเลย Juke Master ชิบหาย
แม่งพาไปดูล่อ นั่นน่ะนั่นน่ะ
พ่อเป็นนักจุกเหรอสัตว์เอาเชี่ยเบรกแตกอูไปก่อน
เข้าซอกโอ้ยเหี้ย โอ้แม่งเร็วอ่ะ
อุ้ยแม่งเร็วอ่ะเออ
เกียนด้วยไอ้เหี้ยอ้าเกียนเกียนอ่ะแม่ง รู้อ่ะ
Juke Master ไอสัตว์กลับไปเล่น
แม่งเอ้ยเหี้ย
Dead by Daylight บ้านมึงไป อุ้ยแม่งเจอ Juke Master ว่ะ
แม่งพาเราหลงไปทั่ว เดินทุกเข้าทุกซอก
กูเจอ Juke Master เหี้ยแค่ Juke Master
โคุยพาเขาซอก
มึงอีก กูเจอ Juke Master ชิบหาย
ย่อย่อย่อมันคิดว่าเราไม่ตามมัน แป๊บแป๊บมันโดนเราฟาดเลย มันอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ ไอสัตว์มึง Juke Master แม่ง Juke Master ว่ะ เอาไงมิก เออเนียนเนียน
เฮ้ยแล้วมันขึ้นมายังไง
รู้พี่ก็ขึ้นได้โอ้ยอย่ามาโนอย่ามาเนียนกูเล่น Dead by Daylight บ่อยเว้ย
เฮ้ยมันเนียนเลยเนาะ
แม่งโง่ โอ้พวกเนี้ยรู้อยู่ละคิดว่ากูโง่เหรอ
เฮ้ยมันเริ่มมันแล้ววะ
เออตลกดีว่ะ
ไอ้นี่เนาะมันเนียนนะ
แน่แน่มึงจะมาเนียนเหรอ
อ๋อ อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย Juke Master ครับผมจังหวะนี้
อ๋อ โดนเพื่อนล่อนะมึงเดี๋ยวโดนเพื่อนล่อมึงเอาโดนมึง
เฮ้ยตายตายตาย
เอาเอา
วิทำไมมันบินขนาดนั้นเลยวะน่ะ
โอ้ โห เสื้อตัวนี้โคตรร้อนเลย
กูใส่ถุงพี่ใส่ถุงเท้ามันดีกว่าถุงเท้าแม่งอะรู้สึกน่าจะได้พลัง Juke Master จบเกมแล้ว
โอ้ย เอามา
ไฟเอาดีกว่าเข้าเข้าเข้าห้องเลยเข้าเลยเข้าเลย โอเค บ๊ายบาย